กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้เราก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม PES 2021 นะ วันนี้เราจะมา เล่นทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นั่นแหละ Full Man U นะฮะ เป็นของปีล่าสุดเลย แล้วก็แบบ อัปเดตตัวมาที่เรียบร้อยแล้วแบบ เอาแบบ ชุดปัจจุบันเลยนะ นี่ มีโรนลโดด้วย เมื่อวานโรนลโดเพิ่งย้ายมาผมแบบโคตรตกใจตอนเช้าแม่งแบบ มีข่าวกับแมนซิตี้อ่ะ ดูทรงแล้วแบบไปแมนซิแน่นอน อยู่ดีๆปุ๊บ มาแมนยูเฉย ผมโคตรงงฮะ ผมก็ดีใจมากเพราะไอดอลผมก็คือโรนลโดแหละ แล้วก็ไอดอลอีกคนนึงผมก็เป็นรัชฟอร์ดเหมือนกันนะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่น Full Man U ทีมนี้ให้ดูแหละ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า เล่นออนไลน์ด้วย มา ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ ลองมาครั้งแรกด้วย มา ผมเรตติ้ง 1,096 อะ แต่ไม่รู้ว่าทีมมันจะฟิตเปล่า นี่แหละ สิ่งที่กลัวที่สุดคือทีมไม่ฟิตนี่คือแบบแย่เลยอะ มาดูนะว่าเราจะเจอเรตติ้งเท่าไหร่ ผมไปลองเล่นเล่นมาแล้ว แม่งเจอเรตติ้ง 1,200 อะ พอสู้ได้นะทีมนี้ก็ ใช้ได้อยู่นะ แต่ผมอาจจะเล่นไม่เก่งด้วยแหละ ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะ ถ้าผมเล่นแบบ เล่นอะไรแบบ จับคู่ไม่ได้อีก ตายเถอะ รอนะ โอ้โห คือผมไม่คิดเลยนะ ผมไม่เคยคิดเลยว่าโรนลโดจะกลับมาแมนยู อยู่ดีก็มาเฉยเลย กลับมาแบบงงๆเฉย ผมก็อยากขอให้เขาแบบแขวนสตั๊ดที่แมนยูเลยนะ ถ้าแขวนสตั๊ดที่แมนยูก็เป็นอะไรภาพอะไรที่สวยงามที่สุดตั้งแต่ผมเคยเห็นนะ ผมจะได้ดู โรนลโดกลับมาเล่นให้ แมนยูอีกครั้ง เพราะผมเกิดมาไม่ทัน เฮ้ย เกิดมาทันแต่ดูไม่ทันนะ ผมเกิดปี 2006 ผมยังเด็กอยู่เลย เอาจริงนะ โอ้โห เจอเรตติ้ง 1,300 อะไรวะเนี่ย คือเจออะไรวะเนี่ย วันเนี้ย แต่ไม่เป็นไรฮะ เราเสียเปรียบกับเขา เอากินวุ้นมาเล่นกองกลางได้ป่าวะ ไม่เอาละ กินวุ้นค่อยลงครึ่งหลังแล้วนะ ฟันเดอร์เบกยืนคู่แม็กโทมินีนะฮะ ผมเอาชุดนี้เลย เฮ้ย โอ้ เป็นเดวิด ดีเคอาร์ มาดูทีมตรงข้ามกัน โอ้โห เกินไป ดูดิ โคตรเกินอ่ะ โอ้โห ดูทีมเรา ดูทีมเขาดิ ให้ตายเถอะ ก็มาดูนะ เดี๋ยวถ้า ใครเบื่อเกมรถ เดี๋ยวผมก็จะเล่นเปสให้ดูบ้าง เพราะผมเล่นเกมรถมากเกินไปนะ เล่นเยอะไปในช่อง เปลี่ยนเกมบ้างนะ กลัวคนอื่นเบื่อ แต่ไม่รู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่าคลิปนี้ มาเลยฮะ ก็จะตั้งใจเล่นให้ชนะให้ได้ หวังว่าจะไม่กระตุกนะ สกัดได้ โรนโดหม่งไม่โดนนะจังหวะนี้ แรชฟอร์ดจับบอลห่างตัวไป วาลาน ใครได้ฟาวล์ฮะ เรามาดูกัน วารานน่าจะได้ฟาวล์ฮะวารานถึงบอลก่อนใช่ฮะวารานได้ฟาวล์ ทีมเราได้ฟาวล์ตอนนี้ แม็กไกว ส่งลูกชอส่งให้ฟานเดอร์เบกฟานเดอร์เบกส่งให้รัดฟอร์ดรัดฟอร์ด ส่งบอลให้โรนัลโดเรียบร้อย1-0โอ้โห ยังไม่ทันเริ่มมาแค่ไม่กี่นาทีนะในชีวิตจริงยิงได้แล้วนะหนึ่งลูก ไม่ธรรมดานะสำหรับทีมฟูลแมนยูทีมนี้ เขาเป็นลูกอีเปิดมาแล้วโอ้โห บาบิเดกอาเอามาเซฟทันเอ้ยเอามารับบอลได้นะ เราจะเปิดไปให้วานบิซากา ส่งกลับมาราฟาเอลวารานราฟาเอลวารานส่งให้แม็กโทมินีแม็กโทมินีส่งออกขวาใช่วะ แม็กทอมไปแตะบอลทำไมเนี่ยเสียบอลตรงกลางอะ นี่นะ โอ้วานบิดแย่งได้แล้วแต่กลับมาไม่ทันนะเข้าตำแหน่งไม่ทัน รานรับบอลได้เคลียร์ทิ้งก่อน แรชฟอร์ด โรนโดโอ้โห โอ้โหหลุดไหมนี่ ไม่ได้โอ้โหบักคันนะ โอ้โห ส่งไต่เส้นเกินไปนะลูกนี้ ถ้าช็อตไหนผมเงียบก็ขออภัยนะต้องจริงจังหน่อย เพราะนี้มันเป็นแรงนะ เอ้ยจ้ะ อีกตาเดียวผมก็ขึ้น1,100แล้ว เอาฟันเดอร์เบกไปกระโดด ไรเดอร์คิกใส่เขาอีก โอ้โหกว่าแม่งจะส่งเป็นไรวะเนี่ย เอ้าไม่มีใครเติมขึ้นมา เอ้ยเอาแล้วกูไปกดส่งเฉยช่างมันนะยังได้อยู่ แรชฟอร์ดมีความเร็ว โอ้โห โอ้โห โจชัวคิมมิด โคตรสุด โอ้โหชิบหายละ แม่งเอ้ยรีบไปรีบไปรีบไป ลนนะลนจะแรงสูง สวย ไม่จุดโทษนะ ไม่นะ ไม่เอานะ จุดโทษไม่เอานะ โอ้โหทำไมส่งบอลอะไรกันครับเนี่ย ฟานเดอร์เบกส่งบอลไม่ค่อยดีเลย โรนัลโดหลุดแล้ว โอ้โห ส่งสวยมาก โปรตุเกส connection นะ 2-0 นะ ตัดบอลตรงกลางสนามมาได้นะ และบรูโน่ก็ส่งให้โรนัลโดยิงนะ โปรตุเกส connection เรียบร้อยนะฮะ 2-0 นะฮะ ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะทีมนี้ ไม่รู้ว่าของจริงมันจะโหดแค่ไหนกันเชียว ดิกาเอามาตัดบอลได้ ไม่เชิงตัดบอลแหละ ไม่เชิงตัดบอลนะลูกเมื่อกี้ จะส่งให้โรนัลโดอย่างเดียวเลยลูกนี้ผมส่ง โอ้โห เล่นอะไรกันวะเนี่ย ส่งกับโกก่อนดีกว่า มึงอย่าส่งออกหลังนะ เฮ้ย เอ้ยมึงกูว่าแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมตั้งใจเล่นกัน มันเริ่มรวนแล้ว ตอนนี้เริ่มรวนแล้ว ดีกับอัพ ต่อยบอลออกมา โรนัลโด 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 วิ่งออกมารับบอล ส่งให้รัชฟอร์ด รัชฟอร์ด ส่งให้โรนัลโด โรนัลโด ไปแล้ว โอ้โห หมดเวลาแล้ว หมดเวลาครึ่งแรกฮะ เรายิงโอกาสยิง2รอบ เข้า2รอบนะฮะ ตรงกรอบ2รอบด้วย โอ้โห สุดยอด ถือว่าคมมากกองหน้า ไม่เปลี่ยนใครนะ ดีหมด ซานโชไม่ได้จับบอลเลยอะไรวะเนี่ย เบ้ซ้ายนะจังหวะนี้ ซานโชจับบอลครั้ง2ครั้งเองอะ แต่จะชนะ เรตติ้ง1,300จริงเหรอ เอาขึ้นซานโชบ้างอะ น่ะ โดนตัดบอลละ แม็กทอมบล็อกคันนะ โอ้ ชิบหายแล้ว วันบิดบล็อกไม่ได้ โอ้โห ชิบเป่งแล้ว นี่ เจอแม็กโทมิเน่ไป บรูโน่ เฟอร์นันเดส ทะลุช่องสวยมาก ส่งให้โดดีอย่างนี้ 3-0 นะเรื่องนี้ เราไม่ดีใจนะ ให้เกียรติเขาเรียบร้อยเขาแก้เกมเลยนะ จังหวะนี้โดนไป 3-0 เอ้า กดออกกันเลยทีเดียวนะ <laughs> เอ้า เอ้า อะไรวะเนี่ย 3-0เรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมก็มาเล่นให้ดูกันอีกสักตานะ เพราะเมื่อกี้มันได้แค่9นาทีเอง เมื่อกี้ผมกดไปดูแล้วแม่งเอ้ย กดออกเฉยเลย มาเริ่มเลยไหม หวังว่าจะเจอเรตติ้งน้อยๆนะ <laughs> เมื่อกี้เรตติ้ง 1,300 ไม่ชนะเฉยเลย แต่ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรนะผมไม่ค่อยซีเรียสมากเท่าไหร่ ก็ซีนิดนึงอะแต่ก็ไม่ซีมากเท่าไหร่นะ แต่ก็ชนะก็ดี แต่ถ้าเจอเรตติ้งเยอะเราก็ถ้าเราเสมอแล้วก็ได้เรตติ้งนะ แต่ก็เจอเรตติ้งสูงๆก็ดี แค่เอาเสมอก็พอ ตะกี้3ลูกโคตรโหด นี่ฮะเรตติ้งพอๆกันพอสู้ได้อยู่ อันนี้ OH Leuven ทีมที่ฝากตายได้โอฝากเลยอะ ผมเอากีวูดลงมาหน่อยนะ ทีมค่อนข้างฟิตนะ คือดีนะ คือดี คือลือเลย คือลือ OH Leuven เป็นทีมที่ กาวินอยู่นะฮะ เราก็กดเริ่มเลยมา เพื่อให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็รีบๆเล่นกันเลยนะ คลิปนี้ก็ประมาณ10กว่านาทีนะ ก็ถ้า ใครเข้ามาดูผมก็ขอขอบคุณมากนะที่ดูนะ ผมก็แบบ คนดูน้อยนะช่วงนี้ เพราะผมไม่ค่อยลงคลิป ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะ เพราะเพิ่งสอบเสร็จแล้วแบบอยากพักผ่อนนะ ก็ตอนนี้สถานการณ์ประเทศเราก็ค่อนข้างแย่ฮะ เราก็ไม่ขอพูดถึงนะ เรามาเล่นเกมกันดีกว่ามา แล้วก็มาเริ่มกันเลยฮะ ดูดิว่ารอบนี้เราจะได้กี่ศูนย์นะ ตอนนี้คือทีมแบบครบเลยนะ พอป็อกบา ดึงบอลจังหวะหนึ่ง ส่งให้คริสเตียโนโรนัลโด 1-0 อีกแล้ว โอ้โห คือแม่งสุดยอดจริงๆอะ ทีมแม่งดีจริง ผมบอกแค่นั้นแหละ ดูดิว่าเขาจะกดออกกันอีกไหมนะ เวลา จับ โรนัลโดยิงไกล โอ้โห แรงไป สุดยอดนะ โรนัลโดเข้ามาผมก็น่าจะเปลี่ยนแปลงทีมได้เพราะมีอิทธิพลมากเลยนะ เข้ามาถ้าเล่นไม่ดีก็ไม่เป็นไรเพราะมีอิทธิพลทำให้แบบ พวกดาวรุ่งอะไรอย่างนี้ สามารถแบบน่าจะเล่นดีได้เพราะโรนัลโดอาจจะ ช่วยสอนอะไรประมาณนี้ เพราะประสบการณ์เยอะนะ ยิงได้เลยเนี่ยโรนัลโด ดู คือโหดบอกแค่นั้นแหละคือโหดอ่ะ คือโหด บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว จริงๆมันส่งได้นะแต่ผมไม่ส่งนะเพราะโรนัลโดยิงคมมากในเกมนี้ แต่ถึงอาจจะไม่พิ้วเหมือนเมื่อก่อน ตัวแปรสำคัญ ตัวแปรสำคัญแฮร์รี่แม็กไกวร์โอ้โห ออกมาปั๊มบอลนะ ต้องกลับตำแหน่งให้ทันนะ เอา อุ๊ย กูหมกให้ใครเนี่ย ไอ้เหี้ยไปหมกให้เขาปะเนี่ย เฮ้ย นี่ ชิบหายแล้ว เกือบแย่แล้ว เกือบแย่แล้ว บรูโน่เฟอร์นันเดสพักบอลให้พอปักบา กินวุฒพลิก พลิกเผ็ดมาก ส่งเหี้ยมาก เพราะผมไม่ได้บังคับไอ้นี่นะ เมื่อกี้รีบไปไหน รีบไปไหน ลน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  รีบไปไหน 2-0 ยังไม่พอฮะ 2-0 ยังไม่ปลอดภัยสำหรับผมลิ้นพันไปหมดแล้ว ผมไม่เอาบอมดีกว่า เดี๋ยวมันเสียบอลง่ายไปนะ ส่งให้ฟันเดอร์เบกดีกว่า เขาเล่น เขารีบสไลด์เลยนะ โป้ม บูโน่เฟอร์นันเดส เอาดิ บูโน่เฟอร์นันเดสเลย เสียงเหน่อเลยสัตว์เอ้ย พูดตามเสียงภาคเมื่อกี้ โอ้โห เซฟได้ไงลูกนี้ จ่อๆนะ เราต้องรีบกลับไปตั้งรับนะ ราฟิลวารานวิ่งไม่ทันนะ แต่มีลูกชอ รออยู่ด้านใน ลูกชอรออยู่ด้านใน ลูกชอดักบอลได้ สวยมาก จังหวะนี้ บรูโน่เฟอร์นันเดส จะสวนกลับไหม อฟอร์ด กด skill ไม่ติด โดนสวนอีกแล้ว มีวารานอยู่ไม่เป็นไรนะ โอ้โห เล่นแรงจัดฮะ จังหวะนี้ ก็กระแทก ก็กูจะกระชากกลับมาแม่งกระชากไม่ทัน ช้าเกิน สไลด์พร้อมกันด้วย พลิกบอลกลับไป ให้รัดฟอร์ดเหมือนเดิม รัดฟอร์ดพักบอลให้ฟันเดอร์เบก ไม่รับบอล มีลาฟาเอลวาราตักบอลอยู่ ดักบอลอยู่ ไปเสียบอลหน้าประตูเรียบร้อยนะ 2-1 โอ้โห ไปชนกันเองได้ไงครับเนี่ย ไปชนกันเองฮะจังหวะนี้ ดูนะ นะ โอ้โห แม่งเอ้ย เสียไม่ควรเสียแล้วเรื่องนี้ แค่หมดเวลาแล้ว แต่เราก็ต้องบุกนะ ส่งอะไรครับเนี่ยเอ้ยแม่งเกือบได้เลย ผมเล่นแบบส่งมั่วมากเลยนะวันนี้ มั่วมากเลย ผมล่นอ่ะ โอ้โหแล้วยิง6 ครั้งแล้วครับโอกาส4 ครั้งเขาโอกาสครั้งเดียวคือเข้าเลย ไม่เปลี่ยนตัวนะดีแล้ว กรีนวูดโอ้โห ถือว่าสุดยอดจริง ผมก็ไม่รู้ว่าทีมจริงมันจะโหดเหมือนในเกมไหม แต่ถ้าแบบได้ตัวดีๆมากกว่านี้ได้ future ทั้งทีมนะผมว่าแบบเอามาเป็นทีมหลักได้เลยนะ ต้องมารอดูปีหน้าว่าผมจะทำได้หรือเปล่า ผมไม่มีเงินนะ ก็ ช่วยผมได้นะ แต่ตอนนี้คือ TrueMoney ผมไม่ได้ยืนยันตัวตนแล้วตอนนี้มันก็ยืนยันตัวตนไม่ได้นะ ให้ตายเถอะ ผมจะเติมเกมก็เติมไม่ได้ตอนนี้ เศร้ามาก โอ้โห ลูเมนิเก้ลูเมนิเก้กูว่าแล้วกูโดนลูเมนิเก้แล้วพลังลูเมนิเก้ โหตัวนี้คือตัว main เลยนะแบบโหดสัสๆในเกม คือมันโกงเกินอ่ะเราต้องเอาละเราต้องจริงจังหน่อยละมา แล้วผมเงียบผมก็ขออภัยด้วยนะ โอ้โหไม่ฟาวเหรออย่างนี้จาน โหเขาเปิดให้ลูเมนิเก้อย่างเดียวนะ ผมน่าจะส่งกลับหลังมาให้ฟันเดอร์เบกก่อนแต่ผมส่งบอลให้ฟันเดอร์เบกในเกมมันเป็นอะไรไม่รู้มันชอบไม่รับบอลนะ โอ้โหเปิดไปไม่ถึงอีกลูกนี้ จะโดนอีกไหม เนี่ยชอบเสียบอลหน้าประตูอ่ะ เอ้ยมึงอย่าเสียตอนนี้นะเฮ้ยโอ้โห โอ้โหรัชฟอร์ดจับบอลแย่เกินช็อตเมื่อกี้ คือจับบอลแล้วเกี่ยวกลับมาเลยโอ้โหเขาดึงกองหน้าเราไปแล้วนะ สวยนะวาราน ตัดบอลได้ ชิง วันทู วันทูคริสเตียโนโร นัลโด โอ้โหเซฟได้ พลิกหน่อยพลิกหน่อยหูเล่นแรงจัด จริงๆลูกนี้ไม่ควรเล่นนะ ถ้าเสียคือเสียเลยอะลูกเมื่อกี้ ต้องเข้าแล้ว 3-2 ฮะ สุดยอดนะ รัดฟอร์ดกับโรนัลโดโอ้โห connection ใหม่ของทีมแม่งโคตรเอาอ่ะ คือตอนนี้ทีมเรากองหน้าคือโหดมากแต่กองกลางยังไม่เท่าไหร่นะผมก็อยากให้แบบ บาติสตูต้าโอ้โห เกือบแล้วก็แต่พูด ตอนนี้ผมก็อยากให้ทีมเสริมกองกลางอะอยากได้รูเบนเนเวสมาก แล้วตอนนี้ก็สถิติการเล่นที่วูฟก็โหดมากครับตั้งแต่เริ่มฤดูกาลนี้มา โอ้โหแม็กไกว เราต้องดึงเวลาหน่อย หลอกนะหลอกหลอกหลอก ส่งให้วานบิสซาก้านะ วานบิสซาก้าจับบอลนิ่งเกินบางที โอ้โหฟาวดีทำไมผมไม่เคยได้ฟาวเลยวะไม่เข้าใจอ่ะ โอ้โหตัวเมนจริง โอ้โห จะออกมาตัดแต่กดไม่ติด คือสุดจริงๆตัวนี้โอ้โหผมยอมรับนะ คือแม่งโหดเกิน แต่ตอนนี้มันจริงนะผัดกันจริงนะ ในหัวผมก็อุ่นๆอยู่นะ เจอตัวนี้ที่ไรอุ่นทุกที แม่งกรรมการหายหัวอยู่ไหนไม่ฟาวสักทีอ่ะ ไม่มงกลับมาเสียอีก ของหน้าเขาคือโหดมาก ชีด เหลือ1 นาทีมึงต้องให้ไม่โดนให้ได้ เกือบแล้ว เขาเปลี่ยนว่ะเขาจะยิงเหรอ เฮ้ยเขาจะยิงว่ะ เฮ้ย ยัง เคลียร์ปอม โอ้โหเป่าดีจาน โอ้โหแล้วไม่เหลือเวลาอยู่แค่นี้ตายเถอะ เรียบร้อยนะจบเกม สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะถ้าใครอยากให้ผม มาเล่นเกมเปสอีก ก็บอกฮะหลุดเลย นั่นแหละกูหลุดออกจากเกมเฉยเลย วันนี้ผมขอจบแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะเจอกันครับ